ทิฏฐิให้เกิดเวทนาชนิดที่ล้วนแต่เป็นทุกขสมุทัย ภิกษุทั้งหลาย บรรดาสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกสัสสตวาท ย่อมบัญญัติอัตตาและโลกว่าเที่ยง ด้วยวัตถุที่ตั้งแห่งทิฏฐิสี่ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกเอกัจจะ สัสสติกะ เอกัจจะ อสัสสติกะวาท ย่อมบัญญัติอัตตาและโลกว่าเที่ยงบ้าง อย่างไม่เที่ยงบ้าง ด้วยวัตถุสี่ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวก อันตานันติกวาท ย่อมบัญญัติซึ่งโลก ว่ามีที่สุดหรือไม่มีที่สุด ด้วยวัตถุสี่ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกอมาลาวิกะเขปิกะวาท เมื่อถูกถามปัญหาในที่นั้นๆย่อมถึงความสายแห่งวาจา อันดิ่งได้ไม่ตายตัว ด้วยวัตถุสี่ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกอทิจจสมุป ปันนิกวาท ย่อมบัญญัติอัตตา และโลกว่าเกิดเองลอยๆด้วยวัตถุสองประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกบุพพันตกัปปิกวาท มีบุพพัน ตานุทิฏฐิ ปารภขันธ์อันมีแล้วในกาลก่อน ย่อมกล่าวบัญญัติซึ่ง อธิมุตติบท ทางแห่งความหลุดพ้น อย่างยิ่งของสัตว์ตามทิฏฐิแห่งตนแห่งตน มีอย่างเป็นอเนกด้วยวัตถุ18ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกอุทธ มาคะ ตนิกะสัญญีวาท ย่อมบัญญัติอัตตาหลังจากตายแล้วว่ามีสัญญา ด้วยวัตถุ16ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวก อุทธ มาคตะ นิกะอสัญญีวาท ย่อมบัญญัติอัตตาหลังจากตายแล้วว่าไม่มีสัญญา ด้วยวัตถุ8ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวก อุทธมาคะตนิกะ เนวสัญญีนาสัญญีวาท ย่อมบัญญัติอัตตาหลังจากตายแล้ว ว่ามีสัญญาก็หาไม่ได้ ไม่มีสัญญาก็หาไม่ได้ ด้วยวัตถุ8ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกอุจเฉทวาท ย่อมบัญญัติซึ่งความขาดสูญ ความพินาศ ความไม่มีแห่งสัตว์ที่มีอยู่ ด้วยวัตถุเจ็ดประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกทิฏฐธรรมนิพพานวาท ย่อมบัญญัติปรมทิฏฐธรรมมนิพพานวาท แก่สัตว์ที่มีอยู่ด้วยวัตถุห้าประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกอปรันตกัปปิกวาท มีอปรันตานุทิฏฐิ ปารภขันธ์ มีส่วนสุดในเบื้องหน้า ย่อมกล่าวบัญญัติซึ่งอธิมุตติบท มีประการต่างๆ เป็นอเนก ด้วยวัตถุ 44 ประการก็ดี แม้สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกบุพพันตกัปปิกวาทก็ดี อปรันตกัปปิกวาทก็ดี เป็นพวกบุพพันตาปรันตกัปปิวาทก็ดี ล้วนแต่เป็นผู้มีบุพพันตาปรันตานุทิฏฐิ ปารภขันธ์ทั้งที่มีแล้วในกาลก่อน และขันธ์อันมีในเบื้องหน้า ย่อมกล่าวบัญญัติอธิมุตติบท มีอย่างเป็นอเนก ด้วยวัตถุ 62 ประการ สมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมด รู้สึกต่อเวทนาตามทิฏฐิ เฉพาะอย่างเฉพาะอย่างของตนของตนขึ้นมา ปฏิสังเวเทนติ เพราะการถูกต้องแล้วด้วยผัสสายตนะหกประการ เพราะเวทนาแห่งสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย